หมอเก่ง Channel สวัสดีค่ะวันนี้เรามาเจออะไรเรามาเจอเขามุงอะไรกันเขามุงทำอะไรกันเขามุงอะไรกันนี่มันเป็นผึ้งนี่นะ
สวัสดีครับ พร้อมหรือยังครับ สวัสดีครับ อ่าผม ชื่ออาทิตย์พรหมเสนานะครับ
เครียดเสียงรอเนี่ย
ก็วันนี้ก็ได้มาที่บ้านของน้ำใส นะครับมาทำปฏิบัติการ
ค่ะ มาทำอะไรคะ
เอ่อเอาผึ้งนะครับ เก็บผึ้ง
ค่ะ
จากสวนยางพาราของน้องช้าง แล้วก็ทีมงาน
ค่ะชื่ออะไรนะคะพี่อะไรนะคะ
ผมอาทิตย์พรหมเสนาครับ พี่
อาทิพงศ์
อาทิตย์พรหมเสนาครับ
อาทิพรหมเสนา
พี่อาร์ตครับพี่อาร์ตครับ
พี่อาร์ตเออพี่อาร์ตค่ะพี่อาร์ตนะคะนี่เป็นรังผึ้งสดๆนะคะ
ครับ
นี่รังผึ้งสดๆเลย
ครับ อันนี้
อ่ะไหนไหนไหน
นะครับ นี่ บ้านเฮาเอิ้นว่าผึ้งโกนครับ
ผึ้งโกน
ครับ
ผึ้งโพรงผึ้ง
ผึ้งผึ้ง
อ๋อ
โพรง
โพรง
อ๋อผึ้งโพรง
ผึ้งโพรงนะครับเอ่อถ้าเอ่อ ผึ้งที่เป็นรังใหญ่ๆเนี่ยเขาเรียกว่าผึ้งหลวง
ค่ะ
เอ่อก็จะเล็กลงมาเนี่ยก็จะเป็นตัวเล็กๆเนี่ยเขาเรียกว่าอีสานมันเฮาคือตัวไอ้นิ่ม แมงนิ่ม
อือฮึอือฮึ
ก็อยู่ในตระกูลของผึ้งนะครับอยู่อยู่ในตระกูลเดียวกันแต่คนละวงคนละเผ่าพันธุ์ที่มาวันนี้นะครับ
ค่ะ
วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย
ค่ะ
ก็คือผึ้งโกนนะครับผึ้งโพรงนั่นแหละนะครับ
ผึ้งโพรง
ซึ่งได้รับการประสานงานกับน้องช้างนะครับ
น้องช้างน้องช้างไหนคะน้องช้าง
นะครับน้องช้าง เจ้าของ
อ่าน้องช้างโอเค
ช้างกินผึ้ง
สวนยางพารานะครับบริเวณติดกับ ข้างวัดภูด่านแต้ของเรานะครับก็ไปดูแล้วเขาทำรังอยู่ใน
ค่ะ ต้นอะไร
ไม้หินอ่อนครับอยู่ในเสาของไม้หินอ่อนนะครับซึ่งซึ่งซึ่งทำไมเขาถึง
อ๋อเหรอ
ไปทำรังที่ไม้หินอ่อนเพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยโพรงไม้เนี่ยไม่มีละ
โอ้
เนื่องจากการทำ พืชเศรษฐกิจ
โอ
ไม่ว่าจะเป็นไร่อ้อยไร่มันนะครับก็เลยทำให้ไม่มีโพรงไม้เขาก็เลยหาโพรงที่ต้องอาศัยดำรงเผ่าพันธุ์เขาอยู่ก็เลยไปอาศัยโพรงของ
้ อืม
ขาหมาหินอ่อน
โพรงโพรงที่เขา
นะครับนะครับ
นี่บอก
อยู่น่ะจะเป็นโพรงปิดนะครับอันนี้เป็นโพรงเปิดนะครับ
อ๋อมันจะอยู่แบบนี้นะ
ครับ หลังของเขาก็จะอยู่ใต้
ห้อยห้อยอยู่ในนี้
เอ่อ ห้อยห้อยอยู่กับไอ้ไอ้โต๊ะนะฮะ
โอ
แล้วก็ในส่วนที่ที่เหลือ
้
เขาสร้างไม่ได้เขาก็จะสร้างบริเวณเอ่อโพรงโพรงของของม้าหินอ่อน
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับก็อาศัยความสามัคคีของของแต่ละ แต่ละตัวแต่ละตัวนะครับ
ตัว เขาคงจะคิดว่าปลอดภัยแล้วเนาะเข้ามาอยู่ในโพรง
ครับ ครับครับ
<laughs> อ๋อ เรารู้อายุมันไหมมันมีอายุกี่เดือนกี่ปีถึงจะได้รังขนาดนี้ค่ะ
วิ เอ่อ อายุของเขาเนี่ยถ้าโดยปกติในหน้าฝนเนี่ยเขาจะเริ่ม หน้าฝนก็คือพฤษภา
ค่ะ
มิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกรา เขาจะเริ่มสร้างรังในช่วงหน้าฝนหน้าฝนจนถึงช่วงเดือน มีนาเมษาพฤษภา นะครับวันนี้เนี่ยปลายเดือนเมษาเนี่ย
ค่ะ
ก็ถึงเวลาที่เขาผลิตน้ำหวานแล้วก็ นางพญาเนี่ยก็จะผลิตลูกอ่อนนะครับเราจะเห็นว่าจะมีตัวเล็กๆสีขาวๆเนี่ยก็คือลูกอ่อน
อืม
ที่จะเป็นเป็นเป็นตัวตัวผึ้งนะครับเพื่อที่จะสร้าง
โอ
เผ่าพันธุ์ของเขานะครับแล้วก็ผลิตทำให้เขาถึงผลิตน้ำหวานน้ำหวานเนี่ยก็คือจะไปรักษา
้
ชีวิตของลูกอ่อนนะครับนี่นี่นี่นะครับนี่ครับ
อืมอืม เออ
นะครับแล้วก็ รักษาชีวิตเพื่อที่จะให้เขาเป็นตัว ตัวเต็มวัยอันนี้เนี่ย นะครับ เป็นตัวเต็มวัยแล้วก็สร้าง สร้างรังต่อไปสร้างเผ่าพันธุ์ของเขาต่อไปนะครับมนุษย์เราได้ใช้ผลประโยชน์เพราะ
อืม
อาศัยน้ำหวาน
อืม
นะครับจาก จากที่เราเห็นนะครับ
นี่นะคะนี่นี่
อันนี้จะเป็นหัวเชื้อเลยนะครับหัวน้ำหวานจากผึ้งเลยนะครับ
โอ้นี่
จากผึ้งโพรงนะครับ
นี่คือเรา เราเรา
นะครับ
เราจะเอาน้ำผึ้งออกมายังไงคะ
เราก็แยก แยก ตอนที่เราไปเอาเนี่ยเราเราจะเห็นว่า
มันจะเป็นรังใหญ่
เป็นรังนะครับหัวน้ำผึ้งเนี่ยจะอยู่ติดกับ ฐานของรังนะครับ
ๆ ค่ะ
ตรงปลายก็จะเป็นตัวนี้
ไหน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 
ตรงตรงปลายรังเนี่ย
นี่นี่นี่
นะครับแต่นี้จะจะเป็นปลายรังนะครับนี่
เอามาดูมาดูพี่
ถ้าประกบกันอย่างนี้ก็จะเป็นลักษณะนี้
โอ้โห
นะครับ หัวเชื้อเขาจะอยู่ข้างบนนะครับ
ค่ะ
จะเป็น ก้อนเหมือนกับท่อนแขนเรานะครับเหมือนเหมือนเหมือนกับท่อนแขนก็จะเป็นอย่างนี้
อืม อือฮึ
ถ้า เรามีอุปกรณ์พอก็คือมีด นะครับเวลาเราไปเอาเนี่ย อันดับแรกเราก็ต้องเช็คความปลอดภัยของคนจะเอาก่อน นะครับที่สำคัญก็คือ ความเชื่อของคนอีสานบ้านเฮาเนี่ยเวลาไปเอาผึ้งเนี่ยหนึ่ง
ว่า
อย่าท่วงอย่า อย่าท่วงกัน
ให้อยู่ซื่อๆโอ้
หาอยู่ซื้อบ่ต้องปากต้องตีงนะครับแล้วก็ใช้ควันนะครับลมควันลมควันเข้าไป
<chuckles> โอ้
นะครับ แล้วก็ด้วยใจ ใจใจที่อยากได้ ก็ต้องขอเจ้าที่เจ้าทางเพื่อนนำ
โอ
นะครับ
้
ก็เข้าไปแล้วเมื่อเราลมควันแล้ว ผึ้งเขาก็จะ บาดเท่าอื่นว่าเมาควันนั่นแหละครับ
อือฮึ
เราก็อันดับแรกก็ไปปาดเอาตัวตัวผึ้งเนี่ยออกก่อนนะครับปาดปาดออก แล้วใช้มีดเนี่ย ตัด ตัดตัวรวงก่อนนะครับตัดตัวรวงออกปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดหลังจากนั้นเราค่อยตัดเอาตัวหัวเชื้อน้ำหวาน
เออ
นะครับนะครับนี่
อา
พอได้หัวเชื้อ
นี่นี่นี่คือหัวเชื้อนะครับ เราก็แยกออกมาต่างหากระหว่างหัวเชื้อกับ ตัวตัวรังนะครับ
อืม
อ่าแต่ก็มันจะมีภาษาอีสานมันเท่าอื่นว่าขี้ง่วน
ขี้งัว
คำว่าขี้ง่วนก็คืออ่า ตัวที่เป็น หลังจากหัวเชื้อลงมาเนี่ย นะครับตรงนี้เนี่ยถ้าทานเยอะ ถ้าภาษาบ้านเฮาก็คือสีเมาผึ้งนั่นแหละ
เออ
นะครับ อันนี้สามารถที่จะไปผสมกับสาโทหรือไปผสมกับเหล้าขาวเป็นสูตรยาดองนะครับจะต้องมีส่วน
อืมเล
ประกอบิ
ศ
นะครับ
นี่ตัวผ้าที่ใช้กรอง
ผ้านี้ใช้ก็เราเราใช้ผ้าผ้าด่างเขียวแต่ ส่วนใหญ่เขาจะแนะนำให้ใช้ผ้าขาวบาง
ผ้าขาวบาง
ผ้าขาวบางที่สะอาดที่สุด
แต่เราใช้ตัวนี้ก็ได้ทำความสะอาดก่อน
ได้ได้ได้ ครับใช่ครับ
เราก็กรอง
ครับกรอง
กรองน้ำผึ้งใส่บรรจุขวดไว้
ครับ
เพื่อที่จะบริโภค
เพื่อที่จะบริโภคเก็บไว้นาน
เก็บไว้ได้นานกี่ปีกี่เดือน
โอ้โหยิ่งร้อยปียิ่งดีครับ ผึ้งเนี่ยถ้าผึ้งแท้จะไม่มีวันเสียหาย
ร้อย โอ
นะเป็นยาอายุวัฒนะเพราะว่าสมุนไพรแต่ละชนิด
้
นะครับ เขาเหมือนกับ ผู้ที่นำสมุนไพรมาให้ สิ่งมีชีวิตให้มนุษย์โลก
โอ
แม้แต่
้
สัตว์ป่าที่ชอบผึ้งที่สุดก็คือหมี
หมีกินผึ้ง
ครับทำไมหมีถึงชอบผึ้ง
โอ้
นะครับ
หมีกินผึ้งมันหวานนี่
ครับ มันหวาน
มันหวานหมีสลัด
มันเพิ่มพลังงานให้หมี
โอ้หมีคือสลัดแท้วะ
ครับ ครับ
อ้าวคุณพี่ราคาขายน้ำผึ้งขวดหนึ่งแท้ๆเนี่ยขวดละกี่บาทคะ
อ่าถ้าเป็นผึ้งหลวงนะครับ ผึ้งหลวงหมายหมายถึงผึ้งที่
ค่ะ
ที่ตลาดต้องการก็คือผึ้งรังใหญ่ๆนะครับ
ใช่ใช่ ขวด
ณปัจจุบันเนี่ย
อ่ะฮะ
ขวดละไม่ต่ำกว่า นะครับสี่ร้อยบาท
นี่ไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง
ไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางนะครับ
โอ้โห
สี่ร้อยบาทนะครับ
สำหรับผึ้งผึ้งอะไรอะไรเนี่ย
ผึ้งโพรง
ผึ้งโพรงจะ
ผึ้ง ผึ้งโพรงนี้เราสามารถเลี้ยงได้ นะครับ
ถูกถูกกว่าไหม
ถูกกว่าครับ
ขวดขวดสี่ร้อยบาทไอ้ขวดเท่าไหร่นะผึ้งโพรงขวดละกี่บาท
ถ้าผึ้ง
ขวดไหนนะคะ อ่ะเอาวางขวด
ผึ้ง ผึ้งโพรงนะครับ
ขวดประมาณ
ขวดประมาณ
หนึ่งจุดสองห้าลิตรได้ไหม กี่ลิตรคะ
ถ้าผึ้งโพรงนะครับ ผึ้งโพรงเนี่ย
ถูกหรือแพงกว่าผึ้งหลวง
ผึ้งโพรงจะถูกกว่า
ถูกกว่าก็น่าจะ
ผึ้งหลวงเนื่องจาก คุณสมบัติของของเขาเนี่ยจะแตกต่างกัน
หวานน้อย
ก็คือ
ประมาณขวดเอ็มอัพประมาณขวดนี้นะประมาณขวดเครื่องดื่มชูกำลังใจประมาณกี่บาทคะ
อ่ะ หนึ่งร้อยบาท
ว้าวหนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทนะครับหนึ่งร้อยบาทนะ
หนึ่งร้อยบาทขวดแค่นี้นะคะอันนี้คืออะไรคะพี่
ทานได้นะครับครับ มิ่มครับมิ่ม
เอานี่เป็นนิ่มเหรอคะ
มิ่มครับมิ่ม
มิม
มิ่ม
น้องผึ้งไหมเนี่ย
น้องผึ้งครับ
อ๋อเป็นมิมนะคะ
นี่เมื่อกี้นี่
ว้าวก็ก็จะมีรสหวานเหมือนกันไหมคะ
อ่ะพี่พี่พี่ชิมชิมชิมดู อันนี้
ชิมเลยครับ
หัวหัวน้ำหวานชิมชิม หยิบเลยหยิบเลย หยิบยังไงเลยเว้ย
เออ จวบ
อืมโอ้หวาน
หวานไหม
ครับ
โอ้
หยิบเลย
โอ้อยากหยิบเยอะๆอืมอืมหวานค่ะหวานฉันชิมแล้ว
หยิบเลยครับ ครับ ครับสมบัติของสมุนไพรก็อันเดียวกันนะครับแต่ด้วยด้วย
โอเค อื ม
สิ่งที่มันหายาก
หวานหวานฉันชิมแล้วหวานมาก
ครับอย่างผึ้งหลวงเพราะมันหายาก
อันนี้คือมิม
ครับมิ่ม
น้องน้องผึ้งนะญาติญาติกัน
น้องผึ้ง
มันจะตัวเล็กกว่า
ตัวเล็กกว่าอ้าวอันนี้มันเมาควันแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
มันไม่กัดแล้วนะ
ไม่กัดแล้วครับ
เฮ้ย
อืม
เล่นออกหาง
อ้าวนี่นี่นี่
อ่ะปิดก่อนปิด
มาอีกนะ
คืออะไร
ก่อนโควิด
โควิดปิดค่ะ
อืมครับผม นี่ผลิตภัณฑ์จาก
นี่
น้ำผึ้งนะครับผม
บีบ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 ตั้งหากบีบตั้งหากเดี๋ยว
เป็นเอ่อเอ่อ
อ่าเป็นเมนู
เพราะว่าตัวนี้
เมนูค่ะ
อ่าคาปูชิโน่น้ำผึ้งครับผม
ไอ้ที่ผสมตัวนี้แล้วก็ไอ้ที่บีบใหม่นะ
ว้าว สดๆเลย
ใช่คือความหวานได้จากน้ำผึ้งอย่างเดียวร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อันนี้คือหัวเสือมันนี่
มันคือ no sugar
ไม่ใส่อย่างอื่นเลย ครับผม
แบบหัวเสือจะ
ปั่นครับผม
อ๋อ ปั่นนะคะเดี๋ยวเรา
ครับ
คือจะสิเอาตัว
จะชิมนะคะเดี๋ยวจะชิม
เดี๋ยวลองชิมดูนะครับ
นี้ผสมนี่
โอเคค่ะ ชิมจะชิม ชิมแล้วค่ะ ลาเต้ผสมน้ำผึ้งสดน้ำผึ้งแท้ๆนะคะ จากรังเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องหมอเก่ง Channel ด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ